ข่าวด่วนผู้สูงอายุทั่วประเทศนะคะ สิทธิ์ที่ควรจะได้รับก็คือในการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุประจำปีงบประมาณ 2566 แล้วก็ใครที่ยังคงไม่ลงทะเบียนฟังด่วนเลยค่ะสำหรับใครที่ลงทะเบียนแล้วจะได้รับสิทธิ์อย่างไรแบบไหน และที่สำคัญการลงทะเบียนสำหรับรอบใหม่ในครั้งนี้ต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง ในการลงทะเบียนแล้วก็ลงทะเบียนที่ไหนวันนี้จะพาคุณผู้ชมในกลุ่มผู้สูงอายุไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้พร้อมๆกัน และที่สำคัญนะคะคุณผู้ชม ในส่วนของการปรับเพิ่มกรอบวงเงินรัฐสวัสดิการแห่งรัฐทั่วหน้าจากทางรัฐบาลชุดใหม่ จะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนตอนนี้ก็ยังคงวุ่นวายกันอยู่ แต่อย่างไรก็ต้องติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารไปพร้อมๆกันเอาละค่ะผู้สูงอายุรอบใหม่ลงทะเบียนรับสิทธิ์อย่างไรที่ไหนแบบไหน เตรียมเอกสารอย่างไรบ้าง วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้พร้อมๆกันค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศต้องบอกว่าในส่วนของพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุทั่วประเทศนะคะรายละเอียดแล้วก็คุณสมบัติในการรับสิทธิ์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแต่ละปีมีการลงทะเบียนอย่างต่อเนื่องใครที่ลงทะเบียนไปแล้วก็จะได้รับสิทธิ์ในส่วนของฐานข้อมูลแล้วก็ได้รับการจ่ายเงินตลอดชีพอยู่แล้วส่วนใครที่เพิ่งอายุถึงตามเกณฑ์นะคะต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์นะคะถึงจะได้รับสิทธิ์เพราะฉะนั้นนะคะในส่วนของการลงทะเบียนคุณสมบัติผู้สูงอายุต้องลงทะเบียนที่ไหนลงทะเบียนอย่างไรลงทะเบียนที่พม.หรือว่าลงทะเบียนที่อบต.เทศบาลก็ได้นะคะคุณผู้ชมแล้วก็ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ก็ได้แต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องยากในส่วนของผู้สูงอายุที่จะต้องไปลงทะเบียนผ่านออนไลน์ก็สามารถเดินทางไปยังอบต.เทศบาลในพื้นที่ที่ท่านอยู่แล้วก็ต้องมีรายชื่อของผู้สูงอายุอยู่ในทะเบียนบ้านด้วยนะคะเพื่อแสดงหลักฐานว่าท่านอยู่ณตรงนั้นจริงๆค่ะส่วนการลงทะเบียนผู้สูงอายุจำนวนเงินที่จะได้รับนะคะขึ้นอยู่กับเกณฑ์อายุซึ่งแบ่งเกณฑ์อายุเป็น4เกณฑ์ด้วยกัน60 ปีถึง69 ปีเนี่ยรับอยู่ที่600 บาท70 ปีถึง79 ปีรับอยู่ที่700 บาท80 ปีถึง89 ปีรับอยู่ที่800 บาทแล้วก็90 ปีขึ้นไปเนี่ยรับอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นการขึ้นทะเบียนผู้สูงอายุขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้วจะได้รับสิทธิ์ในทุกๆเดือนที่มีการจ่ายเงินจนกว่าจะถึงแก่กรรมหรือว่าขาดคุณสมบัติหรือว่าแจ้งสิทธิ์ในส่วนของผู้สูงอายุนะคะคุณผู้ชมว่าจะได้รับสิทธิ์อย่างไรแบบไหนนั่นเองค่ะการลงทะเบียนผู้สูงอายุนะคะคุณผู้ชมในส่วนของการลงทะเบียนคนใหม่รอบใหม่เลยก็คือจะได้รับสิทธิ์อายุตั้งแต่60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปที่เกิดก่อนวันที่2 กันยายน 2507 สำหรับเงินเดือนของผู้สูงอายุที่จะได้รับค่ะเอกสารที่จะต้องใช้ในการลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะจะต้องมีเอกสาร1บัตรประจำตัวประชาชนที่หน่วยงานทางภาครัฐออกให้อาจจะมีบัตรประจำตัวประชาชนแบบตลอดชีพของบัตรเก่าก็ได้นะคะก็สามารถนำมายื่นตามที่หน่วยงานได้แล้วก็เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุล่าสุดนะคะไม่สามารถเดินทางมาลงทะเบียนได้ก็สามารถลงทะเบียนแล้วก็มอบอำนาจให้บุคคลอื่นมาทำแทนได้นะคะแต่ว่าจะต้องแนบเอกสารบัญชีเงินฝากหรือว่าบุ๊กแบงก์ของผู้สูงอายุในการรับเงินโอนตรงเข้าบัญชีธนาคารมาด้วยทุกครั้งค่ะ และคำถามที่ฮิตที่สุดที่ฮอตที่สุดนะคะว่าในส่วนของการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 600 ถึง 1,000 บาทไม่พอหรอกตามช่วงอายุในการดำรงชีวิตของผู้สูงอายุแต่ละวันแต่ละเดือนนะคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะในการจ่ายเงินยังคงได้รับสิทธิ์วงเงิน 600 ถึง 1,000 บาทไปก่อน ส่วนรัฐบาลชุดใหม่จะมาเพิ่มสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐทั่วหน้าให้ปรับเพิ่มเป็น 3,000 บาทหรือไม่ เราก็ต้องรอติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารจากทางรัฐบาลชุดใหม่อยู่ดี อย่างไรก็ต้องลุ้นรอให้ในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุทั่วประเทศให้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐทั่วหน้า 3,000 บาททุกๆคนนะคะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดสำหรับผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์ในการโอนเงินในแต่ละเดือน และที่สำคัญค่ะ ในส่วนของใครที่เป็นผู้สูงอายุที่เพิ่งอายุ 60 ปีนะคะ เกิดในปีพ.ศ. 2507 ก็สามารถลงทะเบียนรอบใหม่รับสิทธิ์ได้นะคะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก หากคุณผู้ชมชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ